สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับคอฟุตบอลและสายนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปผมครับตี๋ฟรีคิกแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ตามตัวหน้าช่องไปเมื่อวานนี้ครับก็อิ่มหนำสำราญครับรับทรัพย์กันไปทั่วหน้าอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่วางไว้หน้าช่องครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับในครอบครัวเราครับก็เต็มอิ่มเต็มคาราเบลกันไปอีกแล้วนะครับตัวเน้นตัววีชุดโครงการครับแล้วก็อัลบั้ม วี ไอ พี ที่วางไว้ให้เนี่ยบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมครับที่อยากได้มากกว่าตัวเน้นหน้าช่องครับมาติดตามเพิ่มเติมกันได้ในครอบครัวเลยนะครับบอลมีวางไว้มากมายแนวทางวางไว้มากกว่าในโลกโซเชียลวางไว้มากกว่าในโลกออนไลน์อย่างแน่นอนครับทางเขาอยู่ตรงนี้ครับหรือว่าใต้โปรไฟล์เลยนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มนำเล่นฟุตบอลของเราครับเป็นกลุ่มนำเล่นที่มีการตอบรับที่ดีมากที่สุดในตอนนี้ครับบอกเลยว่าถ้าไม่สดชื่นจริงไม่มีสมาชิกถึง สองหมื่นหกพัน ท่านอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ครับเราไปลุยกันต่อเหมือนเดิมนะครับในตัวเน้นหนึ่งตัวในวันนี้นะครับจะเป็นคู่ไหนเราไปเริ่มกันเลยครับไปมองที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านพบด้านทีมน้องเล็กนะครับอย่างบอร์นมัธนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มช่วงหลังครับดูดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างแมนยูเนี่ยนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะฝั่งของเชลซีมาได้สองประตูต่อหนึ่งด้วยกันครับลูกเกมนัดล่าสุดถือว่าทำได้ดีและมีลูกเกมที่น่ากลัวมากขึ้นนะครับทางฝั่งผู้มาเยือนครับโอ้โหบอร์นมัธเนี่ยนะครับนัดล่าสุดก็งัดไม้เด็ดออกมาครับบุกไปเอาชนะทางฝั่งของคริสตัลพาเลซที่บ้านเนี่ยสองประตูต่อศูนย์เลยด้วยกันนะครับภาพรวมในช่วงนี้ถือว่าดุเดือดสุดๆนะครับยิ่งในเรื่องของเกมรุกมีประสิทธิภาพอย่างมากนะครับดังนั้นวันนี้แมนยูห้ามประมาทเป็นอย่างน้อยนะครับช่วงคู่นี้ครับถึงแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังจะดูดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ในเรื่องของ head to head และในเรื่องของเกรดบอลคุณภาพเตะครับก็เจ้าบ้านอย่างแมนยูครับดูเหนือกว่าในหลายๆมุมดูเหนือกว่าหลายๆด้านครับถึงแม้ว่านัดหน้าจะมีศึก ยู ซี แอล ให้ได้ติดตามกันก็ตามนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะลุ้นยากอยู่น่าจะเข้ารอบยากอยู่นะครับดังนั้นเกมนี้ครับผมอยากให้มองว่าแมนยูครับควรจะกลับมาเล่นเกมในลีกครับควรที่จะพัฒนาตัวเองให้แฟนบอลได้ชื่นใจกันต่อไปนะครับวันนี้ขอเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านละกันถ้าให้หาผู้ชนะในครั้งนี้นะครับเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยครับสนใจแนวทางเพิ่มเติมครับอยากได้มากกว่านี้อยากได้มากกว่าในโลกออนไลน์ครับมาติดตามกันได้ในครอบครัวนะครับทางเข้าอยู่ตรงนี้ใต้คอมเมนต์เลยฝากด้วยละกันสวัสดีครับ